เมื่อสาวสวยกำลังจะแต่งงาน แต่ดันไปจับได้ว่า แฟนหนุ่มเธอไปจิ้มกับดาราสาวสวย นางเอกของเราจึงขอแก้แค้น โดยการออกตามล่ากินดาราหนุ่มที่เธอชอบ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The List แล้วชีวิตหลังจากที่จับได้ว่าผัวมีชู้นั้นจะเป็นยังไง เธอจะแก้แค้นเขาได้สาสมใจขนาดไหน ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับแอบบี้ วันนี้เธอก็ตามเพื่อนๆมาดื่มฉลองกันในบาร์แห่งหนึ่ง เพราะว่าเธอกับแฟนหนุ่มอย่างไอ้แมทกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์แต่งงานกัน ดูดูๆไปคู่นี้เขาก็รักกันหวานชื่นปานจะแหกตูดดม แต่แล้วตอนนั้นเพื่อนซี้ของไอ้แมทก็สะกิดให้มันดูเพราะว่ามีสาวสวยคนหนึ่งอยู่ที่บาร์ เธอนั้นไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาแต่เป็นถึงดาราฮอลลีวูด เธอมีชื่อว่าน้องเคซี่สกอต โคลอีเพื่อนสาวเลสเบี้ยนของแอบบี้ก็บอกว่าเธอกำลังมาถ่ายหนังอยู่ในเมืองนี้ ตอนนั้นไอ้แมทก็บอกว่าแม่สาวคนนี้อยู่ใน list ของเขาอย่างแน่นอน แอบบี้ได้ยินก็ถามว่า list อะไรไหนมึงพูดดีๆสิ แมทก็บอกว่าเขาหมายถึง list แขกรับเชิญภายในงาน ถ้าเป็นดาราดังแล้วเขาอยากให้เธอมาร่วมงานแต่งอย่างแน่นอน แมทก็ถามแอบบี้ว่าแล้วเธอไม่มี list บ้างเหรอ พวกดาราหนุ่มๆคนดังๆที่เธออยากให้มาร่วมงาน จากนั้น topic นี้ก็กลายเป็น topic หลักในค่ำคืน ทุกคนต่างเสนอรายชื่อดาราเซเลบริตี้ชื่อดัง ที่เป็นไปได้ก็อยากจะให้มาอยู่ใน list ของพวกเขา คุยกันไปก็กินเหล้ากันไปจนเมาแอ๋ รู้ตัวอีกทีก็ถึงเวลากลับบ้าน ไอ้แมทก็ไปส่งแฟนสาวของเขากลับขึ้นรถไปกับเพื่อนๆ แต่แล้วขณะที่เขากำลังจะเรียกรถแท็กซี่ อยู่ดีๆ ดาราสาวสวยอย่างเคนซี่ก็มาเรียกรถคันเดียวกับเขา สายตาทั้งคู่ก็ได้ประสานกัน spark joy ฮอร์โมนจากสมองก็วิ่งลงสู่ไข่แล้วต่อจากนั้นจะเป็นยังไงผมก็คงไม่ต้องพูด หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไป หก เดือน วันนี้เพื่อนๆก็กำลังเตรียมงานจัดงานเลี้ยง ในพิธีอาบน้ำเจ้าสาว ในขณะที่ทุกคนกำลังมาถึงของไอ้แมทโคลอีก็ได้เปิดดูไอจีของพ่อหนุ่มตัวดี โดยที่ไม่รู้เลยว่าความซวยกำลังจะมาเยือน เพราะตอนนั้นไอ้แมทนั้นเผลอไปกดไลฟ์สด และได้แอบคุยกับเพื่อนของมันว่า เขาได้แอบไปกุ๊กกิ๊กกับดาราสาวฮอลลีวูดที่ได้เจอในร้านเหล้าในคืนนั้นทำให้ความลับแตกแหกทุกคนในงาน สาวแอบบี้ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ หาว่ามึงทำแบบนี้ได้ยังไงเราจะแต่งงานกันอยู่แล้วไอ้แมทก็พยายามแก้ตัวบอกว่าขอโทษทีละคืนนั้นผมเมา และเผลอไปจิ้มเธอแค่ครั้งเดียวเลยอย่าคิดมาก แถมยังบอกให้แฟนสาวอย่างแอบบี้ออกไปจิ้มกับดาราหนุ่มที่เธอชื่นชอบบ้างก็ถือเป็นการเจ๊ากันแอบบี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามึงพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไง หลังจากวันนั้นเวลาผ่านไป สองสาม วัน จิตใจของเธอก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จนเธอโดนเจ้านายไล่ออกจากงาน เพราะว่าตอนนี้เธอทำงานไม่ได้เรื่อง เรียกว่าตอนนี้เธออยู่ในช่วงดวงตกลืมแก้ลืมดูหมอช้าง จากนั้นแอบบี้ก็มานั่งคุยกับโคลอีบอกว่าถึงแม้จะเป็นแบบนี้ เธอก็ยังไม่กล้าที่จะยกเลิกงานแต่ง โคลอีจึงเสนอให้แอบบี้นั้นมาอยู่กับเธอที่ แอล เอ ในช่วงเวลาสามอาทิตย์ที่เหลือก่อนจะถึงวันแต่งงานแอบบี้คิดดูกูก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเธอก็เลยเก็บกระเป๋าบินไปอยู่กับเพื่อนเพื่อพักกายพักใจแต่ดูเหมือนว่าถึงแม้จะบินข้ามประเทศมาแบบนี้ก็ยังหนีไม่พ้นความเศร้าที่มีอยู่ในใจแต่แล้วขณะที่ทั้งคู่นั้นนั่งอยู่ในคาเฟ่ทั้งคู่ก็สังเกตเห็นดาราหนุ่มคนหนึ่งเขามีชื่อว่าไอ้นิกเป็นดาราหนุ่มที่เคยแสดงซีรีส์ที่พวกเธอนั้นชื่นชอบเธอก็เลยถามเด็กเสิร์ฟว่าหน้าอย่างฉันแล้วพอจะมีหวังไหมที่จะได้อีออกับดาราหนุ่มแบบนี้เด็กเสิร์ฟก็บอกว่าแน่นอนสิครับดาราก็เป็นมนุษย์ขี้เหม็นเหมือนกันแอบบี้ไม่รอช้าบวกกับความเมาแอลกอฮอล์นิดๆเธอก็เลยเดินเข้าไปบวกไอ้ดาราหนุ่มพร้อมยั่วให้เขามายำแต่แล้วตอนนั้นแฟนสาวของเขาก็เดินเข้ามาซะก่อนโคลอี้เห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบเดินเข้าไปห้ามก่อนที่เพื่อนเธอจะโดนแฟนสาวของไอ้ดาราหนุ่มนั้นช้อนหน้าให้จากนั้นโคอี้ก็รีบพาแอบบี้นั้นกลับบ้านวันต่อมาแอบบี้ก็เผลอไปเปิดทีวีและได้เห็นสัมภาษณ์ของอีดาราสาวเคนซี่สกอตที่สัมภาษณ์ออกสื่ออย่างภูมิใจว่าเธอนั้นชอบไปอีออกับผัวชาวบ้านเพราะว่ามันเสียวซาบซ่านถึงใจกว่าไปอีออกับคนโสดแอบบี้ได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกโมโหแล้วก็คิดว่าจะหาความสุขใส่ตัวของเธอบ้างเธอจึงบอกกับเพื่อนซีว่าเธอนั้นจะแก้แค้นไอ้แมทด้วยการออกไปตามล่าหาข้าวหลามของดาราหนุ่มที่เธอชื่นชอบจากนั้นแอบบี้ก็เริ่ม list รายชื่อมีทั้งดาราหนุ่มผิวสีสุดเซ็กซี่ขยี้เป้าไหนจะพ่อหนุ่มคูเปอร์ดาราหน้าหล่อหน้าห่อไปกินบ้านอีกทั้งแรปเปอร์หน้าใหม่อย่างเอวอนปาปิยองกุ๊กกุ๊กตบท้ายด้วยสามีแห่งชาติอย่างออสการ์ไอแซคเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่แอบบี้กำลังนอนขี้เศร้าอยู่บนโซฟาเพื่อนเธอก็รีบมาปลุกให้ไปแต่งตัวบอกว่าวันนี้ออสการ์ไอแซคเพิ่งจะแฮชแท็กปั่นจักรยานออกกำลังกายทั้งคู่จึงรีบมุ่งไปที่ฟิตเนสแห่งหนึ่งหวังว่าจะมีโอกาสได้พบกับเขาแต่ด้วยความที่พวกเธอไม่รู้ว่าเขาน่าจะมาปั่นกี่โมงพวกเธอก็เลยต้องปั่นจนน่องปูดปั่นจนตูดระบมก็ยังไม่เจอกับพ่อดาราหนุ่มแต่แล้วตอนนั้นไม่ได้เจอกับออสการ์แต่ได้เจอกับพ่อหนุ่มเด็กเสิร์ฟอีกครั้งหลังจากปั่นเสร็จพ่อหนุ่มคนนี้ก็ได้เดินมาบอกว่าเขานั้นชื่อเจคแถมยังมาชวนให้แอบบี้นั้นไปช่วยงานเพราะว่าคู่หูของเขานั้นอยู่ดีๆก็ติดต่อไม่ได้แอบบี้รู้สึกติดหนี้ที่เจคนั้นช่วยเธอไว้ในคราวก่อนก็เลยมาช่วยงานถ่ายรูปกับเขาไอ้หนุ่มเจคนั้นกำลังจะทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองโดยการขายของที่ระลึกจากเมืองต่างๆทำให้ทั้งคู่นั้นมีโอกาสได้คุยกันและแอบบี้ก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเธอว่าแฟนหนุ่มของเธอนั้นไปนอนกับเซเลบริตี้สาววันต่อมาแอบบี้ก็ได้ขอกำลังเสริมโดยการไปขอความช่วยเหลือจากแซมแฟนเก่าของโคลอีด้วยเส้นสายของเธอทำให้แอบบี้ได้รู้ว่าพ่อหนุ่มแม็กดาราผิวสีสุดเซ็กซี่กำลังถ่ายหนังอยู่ในเมืองนี้เธอจึงส่งให้แอบบี้ไปทำงานในกองถ่ายหวังว่าจะหาจังหวะลอบเข้าไปกินข้าวหลามของเขาได้เธอปลอมเข้าไปเป็นเด็กส่งกาแฟและแล้วตอนนั้นเธอก็ได้เจอกับพ่อหนุ่มแม็กแต่ในขณะที่เธอกำลังจะปิดดีลอยู่ดีๆไอ้ดาราหนุ่มก็เกิดอาการแพ้เพราะว่าในกาแฟนั้นมีถั่วฮาเซลนัทที่แอบบี้นั้นไม่รู้ว่าไอ้พ่อหนุ่มคนนี้มันแพ้ทำให้ภารกิจแอบกินข้าวหลามอยู่ดีๆก็กลายเป็นกู้ชีวิตเกือบจะทำดาราหนุ่มตายคากองแล้วไม่ล่ะผ่านไปสองคนแล้วข้าวหลามก็ไม่ได้ตกถึงท้องสักทีต่อมาวันนั้นแซมก็โทรมาบอกว่าวันพรุ่งนี้จะมีงานประกาศรางวัลซึ่งมีโอกาสให้แอบบี้ได้เจอกับพ่อหนุ่มคูเปอร์เธอก็ถูกส่งไปเป็นตัวประกอบภายในงานเป็นพวกคนที่ถูกจ้างมาให้ไปนั่งให้เก้าอี้มันเต็มๆไปเฉยๆแต่แล้วตอนนั้นเธอก็อาศัยจังหวะตอนที่ทุกคนเผลอแอบบุกเข้าไปนั่งข้างดาราหนุ่มอย่างคูเปอร์และนั่นก็ทำให้เธอนั้นมีโอกาสได้คุยกับเขา โดยความที่แอบบี้นั้นมีอาชีพเป็นนักเขียนสุนทรพจน์อยู่แล้วทำให้เธอนั้นช่วยปรับปรุงสุนทรพจน์ของดาราหนุ่มหลังจากลงจากเวทีดาราหนุ่มจึงชวนเธอไปกินข้าวต่อที่บ้านเอาละเว้ยงานนี้ได้กินข้าวหลามเห็นเห็นแต่แล้วพอไปถึงบ้านของดาราหนุ่มก็ได้เจอกับก้างขวางคอชิ้นเบ้อเร่อนั่นก็คือไอ้เพื่อนซี้ที่ไม่รู้กาลเทศะของเขาในขณะที่แอบบี้กำลังจู๋จีกับคูเปอร์อยู่ในห้องนอนไอ้หมอนี่ก็ขอเข้ามาอาบน้ำทำให้คูเปอร์โมโหแล้วก็บอกว่าอีห่ามึงจะเข้ามาทำไมสุดท้ายทั้งคู่ก็ต่อยกันส่วนแอบบี้นั้นก็อดกินข้าวหลามไปอีกหนึ่งดอกวันต่อมาขณะที่เธอกำลังจะออกไปช่วยงานไอ้หนุ่มเจคอยู่ดีๆเจ้านายเก่าก็โทรมาหาเธอแล้วก็เรียกเธอให้กลับไปทำงานแอบบี้ก็ดีใจจากนั้นเขาก็มาช่วยงานเจคและหลังจากที่ทั้งคู่ไปไหนต่อไหนกันมาด้วยหลายที่ได้คุยอะไรต่อนนี้อะไรกันก็มากทำให้วันนี้หนุ่มเจคปล่อยตัวปล่อยใจแล้วก็เผลอไปจูบเข้าให้กับสาวแอบบี้ซึ่งดูเหมือนเธอก็จะไม่หนีซะด้วยหลังจากกลับมาวันนั้นแอบบี้ก็กำลังเก็บของแต่ตอนนั้นเธอก็สังเกตได้ว่าเพื่อนเธอหน้าเศร้าๆเธอก็ถามโคลอี้ว่าเป็นอะไรโคลอี้ก็บอกว่าระหว่างทำภารกิจพิชิตข้าวหลามของเซเลบริตี้ทำให้เธอและแซมแฟนเก่าได้มีโอกาสได้กลับมาคุยกันอีกครั้งแต่ตอนนี้นั้นภารกิจนั้นจบลงแล้วเธอก็กลัวว่าเธอนั้นจะต้องกลับไปอยู่คนเดียวอีกครั้งตอนนั้นไอ้แซมก็มาถึงบ้านพอดีและบอกว่าคืนนี้มีปาร์ตี้หนุ่มของแรปเปอร์อย่างเอวอนแอบบี้จึงตกลงที่จะไปที่ปาร์ตี้นั้นโดยหวังว่าค่ำคืนนี้เธอจะสามารถทำให้โคอี้กับแซมนั้นกลับมาคบกันให้ได้เพื่อเป็นการตอบแทนเพื่อนซี้ที่คอยดูแลเธอยามที่เธอเจ็บปวดตัดมาที่งานปาร์ตี้ในคืนนั้นเธอก็ได้แกล้งเข้าไปคุยกับพ่อหนุ่มเอวอนและบอกให้เขานั้นแกล้งคุยกับเธอเพื่อให้โคอี้และแซมนั้นได้มีโอกาสได้คุยกันแต่ดูเหมือนพ่อหนุ่มเอวอนนั้นจะเกิดปิ๊งเธอเข้าจริงๆอีกทั้งตอนนั้นแฟนเก่าของเอวอนก็โผล่มาและไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากอีเคนซี่สกอตศัตรูหัวใจหมายเลขหนึ่งของแอบบี้แอบบี้ก็ได้พูดระบายความในใจด่ามันไปทำให้เคซี่ก็รู้สึกผิดเรื่องที่ทำชีวิตคู่ของแอบบี้พังในขณะที่แอบบี้กำลังยืนเศร้าพ่อหนุ่มเอวอนก็เดินมาคุยกับเธอทำให้เธออยากจะลืมเรื่องเศร้าแล้วก็จูบปากเขาไปหนึ่งทีแต่แล้วตอนนั้นพ่อหนุ่มเจคก็มาเห็นเข้าพอดีโดยที่สาวแอบบี้ไม่รู้เลยว่าไอ้หนุ่มเจคนั้นมารับจ็อบเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ในงานนี้ทำให้เจคนั้นเสียใจว่าแอบบี้นั้นจูบกับผู้ชายไปทั่วเธอพยายามวิ่งตามพ่อหนุ่มเจคไปเพื่ออธิบายแต่แล้วตอนนั้นเธอก็ได้ไปเจอกับไอ้แมทที่มารอง้อเธออยู่มันมาขอโทษเธอเพราะไม่อยากให้แอบบี้นั้นยกเลิกงานแต่งจนตอนแรกแอบบี้ก็เหมือนจะเกิดใจอ่อนไปแล้วแต่ก็มาจับได้ว่าที่ไอ้แมทมันนอกใจกับดาราสาวอย่างเคซี่มันไม่ได้แอบไปกินกันแค่รอบเดียวแต่แอบไปเสิร์ฟข้าวหลามให้กินกันหลายกระบอกแอบบี้จึงเสียใจมากและจะไม่กลับไปแต่งงานกับเขาอีกหลังจากนั้นแอบบี้ก็พยายามติดต่อไปง้อเจคเพื่ออยากจะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นที่งานแต่ดูเหมือนเขาก็จะไม่ตอบกลับเธอวันนั้นแอบบี้ได้รับซองจดหมายทำให้เธอได้รู้ว่าเจคกำลังจะเข้าไปเสนอโปรเจกต์ของเขาแอบบี้ที่เคยเสนอตัวช่วยจึงรีบไปตามหาไปหาที่ฟิตเนสไม่เจอแต่ได้เจอกับอีเคนซี่ศัตรูหัวใจเธอก็รู้สึกผิดเรื่องที่ทำกับแอบบี้ก็เลยอาสาขับรถไปส่งสุดท้ายขณะที่เจคกำลังนำเสนอผลงานกับนายทุนแอบบี้ก็โผล่ไปและด้วย skill การนำเสนอของเธอก็ทำให้นายทุนนั้นตกลงในโปรเจกต์ของเจคสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้กลับมาคืนดีกันแต่แอบบี้ก็ต้องรีบไปที่สนามบินเพื่อบินกลับไปทำงานและอีกไม่นานเจคก็คงบินตามมาหาแอบบี้ที่นิวยอร์กและเริ่มต้นความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่หนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง The List บางครั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตตอนแรกดูเหมือนอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ดูเลวร้าย แต่ใครจะรู้ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ดีๆในชีวิตที่กำลังจะตามมาก็ได้ อย่างเช่นเรื่องที่เกิดกับแอบบี้ ถ้าเธอไม่รู้ว่าผัวเธอมีชู้ เธอก็ต้องแต่งงานกับคนโกหกไปตลอดชีวิต และไม่ได้เจอคนที่รักเธอแบบจริงใจสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The List ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสอง คะแนน สุดท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจ ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
លើកដាច់លើកដាច់ឆ្ងល់អ្នកដែលជួបជុំស៊ីផឹកកាន់កែវជុលផឹកតែលើកដាច់លើកដាច់អ្នកខ្លះទើបតែចេញមកពីពេទ្យអង្គុយលេងបានមួយផ្លែតក៏លើកដាច់លើកដាច់បើផឹកធម្មតាទៅវិថីចុះចាំបាច់បង្ខំអីឲ្យលើកដាច់លើកដាច់បើផឹកធម្មតាមិនសម្រេចផឹកតែលើកដាច់មិនបាច់ឲ្យខ្ញុំទេណារាប់អានរាប់ចេញមកពីចិត្តកុំរាប់ហើយក៏តែលើកដាច់លើកដាច់អ្នក។